ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเล่าดวงเด่น เปิดดวง ห้า ราศี ดวงโชคลาภโดดเด่น สมหวังดังรอคอย ในช่วงโค้งสุดท้ายของปลายปี ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆ เพราะมีดาวพระเคราะห์ที่สำคัญโยกย้าย พอย้ายทีหนึ่งก็ทำให้ดวงชะตาของทั้ง สิบสอง ราศีได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก บางราศีเปลี่ยนมาก บางราศีเปลี่ยนน้อย แต่ขอให้สบายใจได้เลยกับ ห้า ราศีต่อไปนี้ ที่จะมีดวงโชคดี ก่อนส่งท้ายปีฉลองปีใหม่อย่างแน่นอน ว่าแต่ว่าจะมีราศีใดบ้าง ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง ราศีเมถุน ปังปังเปี้ยงเปี้ยงเลยจ้าสำหรับชาวราศีเมถุน ดวงของคุณนี้เรียกว่าเข้าขั้นเศรษฐี ดวงการเงินโดดเด่น จนข้างบ้านเห็นแล้วยังต้องอิจฉาตาร้อน หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง พูดง่ายๆก็คือเงินดีมาก หากมีปัญหาทรัพย์จางก็จะกลับมาดี ส่วนเงินที่หวังไว้ก็มีโอกาสได้เป็นของขวัญกำลังใจก่อนปีใหม่นี้ สอง ราศีพิจิก ความรวยมาเยือนในช่วงก่อนปีใหม่ ชาวราศีพิจิกเป็นราศีที่ดวงขาขึ้น ยิ่งใกล้ปลายปี ดวงยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้น โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง บอกเลยว่าของแบบนี้ไม่แน่นอน หากชาวราศีพิจิกทำบุญมามาก ก็มีโอกาสพลิกสถานะ กลายเป็นเศรษฐีได้แบบง่ายๆเหมือนกัน สาม ราศีมีน ดวงชะตาของชาวราศีมีน ถือว่าดี แม้ว่าชีวิตจะวุ่นวายส่งท้ายปี แต่ความดีเลิศประเสริฐศรี ทางด้านการเงินนี้ไม่แพ้ผู้ใดในปัตตภีอย่างแน่นอน ยิ่งถ้าคุณขยัน ยิ่งมีโอกาสร่ำรวยเหมือนติดจรวด แถมยังมีโอกาสได้โชคได้ลาภอีก ในช่วงปลายปี เน้นทำบุญมากๆ รับรองว่าสิ่งดีๆจะปรากฏอย่างแน่นอน สี่ ราศีเมษ ดวงชะตาของชาวราศีเมษ เรียกว่าดีวันดีคืน ยิ่งใกล้ๆช่วงปีใหม่ ยิ่งดวงดีมากขึ้น ข่าวดีจะมาให้คุณได้ชื่นใจ โดยเฉพาะในเรื่องหน้าที่การงาน การค้าขาย การทำธุรกิจ การดีลงานจะราบรื่น หนทางทำงานเหมือนโรยไปด้วยกลีบกุหลาบ ไม่มีอุปสรรคขวางน้ำตำใจ เหมือนที่ผ่านมาแล้ว และ ห้า ราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎ ถือว่าเป็นราศีที่ดวงการเงินมาแรงไม่แพ้ใคร ไม่ว่าจะทำอาชีพไหน ก็มีโอกาสได้เงินมาก หากทำหลายอาชีพ มีงานหลักงานเสริมนี้ยิ่งจะดีมากๆ แม้ว่าจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายออกไป หรือมีการลงทุน ก็จะเป็นการจ่ายแบบไม่สูญเปล่า เพราะผลลัพธ์ที่ได้มานั้นมากเกินคาดแน่นอน
ยิ่งตาม ยิ่งรู้ ยิ่งดู ยิ่งดวงดี ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราช่องบอกเล่าดวงเด่นด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเล่าดวงเด่น คำทำนายนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต คนเราบุญบารมีที่ทำมาไม่เท่ากัน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างกันทุกคน แม้เกิดวันเดียวกัน ปีเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีโชคดีเหมือนกัน แต่ควรหมั่นทำบุญและสร้างกุศลให้กัน ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ หากพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ